สวัสดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง วันนี้มาพบกับแม่น้องไอติมลุยสวน วันนี้เป็นวันที่เราเปิดน้ำให้มังคุดครั้งแรกก็คือหลังจากที่อดน้ำมาจากเดือนกว่าๆนะทุกคนวันนี้ก็เป็นวันมงคลเนาะวันที่ห้าธันวาเราก็มาเปิดให้น้ำมังคุดหลังจากที่มังคุดเครียดแล้วทุกคน วันนี้เราให้น้ำไปประมาณสามโมงครึ่งเนาะให้แบบเต็มที่เลยพี่น้องให้เต็มที่แบบนั่นเลยเดี๋ยวพี่น้องพ่อจะพาไปเบิ่งปะไปดูกันเลยนะทุกคน บางคนเขาก็บอกว่าให้ครั้งแรกต้องให้แบบในทรงพุ่มมันก็แล้วแต่สวนบางสวนเทคนิคของสวนใครสวนมัน แต่บางสวนก็ให้นอกทรงพุ่มไปเลยทุกคนให้กระจายให้กินเต็มที่ไปเลย อันนี้อยู่ที่สองหัวเวียงนะต่อต่อต้นให้เนี่ย เอาให้สมุงกว่าๆนี่มาดูมังคุดทุกคนมาดูใบมังคุด มังคุดนี่เขาก็เนี่ยใบเขาเขาก็สลดแล้วนะ เนี่ย ก็คือตอนนี้ก็ สลดเต็มที่ เราจะดูดอกจะเห็นดอกก็มังคุดเนี่ย เราต้องให้น้ำทุกคนถ้าว่าเราไม่ให้น้ำอ่ะ เขาก็ไม่ออกดอก เพราะว่าเขาขึ้นอยู่กับว่าการส่งเสริมเขาว่าส่งเสริมออกดอกต้องให้น้ำถ้าเราไม่ให้น้ำก็ไม่ออกดอกแล้วทุกคนจะเป็นอย่างนี้ แต่มีแต่นะคะ แต่ถ้าเราให้น้ำแบบไม่รู้ แรกๆให้น้ำแบบไม่รู้เรื่องสรู้ใช้ไล่อะพี่น้องให้แบบไม่รู้เรื่องให้ไปแล้วให้ทีๆอ่ะให้แล้วไม่ไม่อดเลยหรือให้อย่างเงี้ยแล้วก็ให้อีกวันเว้นวันอย่างเงี้ยก็คือเป็นใบได้นะทุกคนมันขึ้นอยู่กับเราให้น้ำครั้งแรกและปัจจัยของเราครั้งแรกพอหลังจากที่ให้น้ำไปแล้ว เราก็จะมาวันหรือสองวันเราก็จะมาพ่นยาให้เขามาพ่นยาส่งเสริมการออกดอกหรือว่าเราสร้างความเครียดให้เขาอะนะเป็นอย่างนั้นทุกคนมังคุดเนี่ยเขาก็เครียดใบลักษณะอย่างนี้ก็คือว่าเขาเครียดนะทุกคนแต่เขายังออกดอกไม่ได้นะคะอันนี้ก็คือเราพาเดินเข้ามากลางๆทุกคนไปดูบางต้นก็เครียดเครียดมากๆเลยทุกคน เดี๋ยวพาไปดูเนาะพอดีเห็นคนให้น้ำแล้วทุกคนนั่นก็คือพ่อใหญ่หนวด เดี๋ยวจะถามดูแม่เอามือขัดหลังเนาะเอาสบายดีพ่อใหญ่หนวด
อะไรนะ
สบายดีป่ะ
บอครับทำการทำงานนี้ไม่มีคำว่าสบายนะครับ
อ่าอันนั้นเอาพูดพูดใหม่สวัสดีพญานวด
โอ้สวัสดีครับ สำหรับวันนี้วันที่ห้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกเจ้ามาอย่าง
คนมาดูการให้น้ำมังคุด
วันนี้พ่อเยนวด มาทำการให้น้ำมังคุดครั้งแรกหลังจากเราทำการอดน้ำมาประมาณสักหนึ่งเดือนนะครับอ่าทำไมเราถึงอดน้ำมังคุดมันเป็นพืชพิเศษตรงที่ว่าเราต้องอดน้ำเขาก่อนให้เขาเกิดความเครียดในเมื่อเขาเครียดแล้วเขาจะเกิดว่าเอามาดูดูดูดีดี อ่านี่นี่ครับข้อเขาเหี่ยวแล้วใช่ไหมนี่เขาข้อเขาเหี่ยวแล้วนี่นี่ตามข้อเขาเหี่ยวมาเรียบร้อยแล้วเขาจะมีความรู้สึกว่าโอ้เราไม่ได้กินน้ำไม่ได้กินปุ๋ยเราจะตายแล้วนี่ว่าแล้วทีนี้ เราเลยมาให้น้ำเขาวันนี้เพื่อกระตุ้น ในเมื่อเขาได้รับน้ำเต็มที่แล้วเขาก็เขาก็บอกว่าโอ้ในเมื่อได้กินน้ำแล้วเราจะทำการออกดอกออกลูกเพื่อสืบเผ่าพันธุ์ต่อไปดีกว่าแต่ถ้าเขาอยู่สุขสบายเขาก็จะออกใบมาแทนนะครับพี่น้องเรามาดูว่าไอ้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 ตรงนี้เขาเขาเครียดแล้วใช่ไหม
อืม
เครียด
เครียดละ
แล้วจะมาดูอีกครั้งหนึ่งมาดูอีกที่หนึ่งนะมาดูอีกที่หนึ่งไอ้ตรงนี้ไอ้ตรงนี้ท่านจะสังเกตเห็นว่า
โอ้ยจะปวดอาบน้ำได้บ่
มังคุด มังคุดเนี่ยเอาเราก็หยุดอยู่ไว้ดิมังคุดเขาจะเปล่งยางมาตรงนี้
อ๋ออันนี้คือคือยางใหม่เขาเครียดแล้วจ้ะ
ถ้าเห็นเปล่งยางมา ยางยางยางใหม่น่ะเขาเปล่งยางมาหน่อยหนึ่งไม่ใช่ว่าให้เขาเปล่งทั้งต้นถ้าเปล่งทั้งต้นแล้วก็คือว่า
ทั้งต้นเครียดมาก
โอ้ยเกือบตายเลยครับพี่น้อง
<laughs>
<laughs> เอ้า
อ้าวอ้าวจะอาบน้ำบ่นี่จะบ่หนาวบ่
อ้าวพี่น้องให้น้ำมังคุดครั้งแรกนะบางทีหัวเราก็อุดตันบางทีมุดก็ไปไข่ใส่เราต้องมาทำกันนะวันนี้เราให้ที่หนึ่งชั่วโมงครึ่ง
หนึ่งชั่วโมงครึ่ง
วันนี้เป็นวันที่ห้าเป็นวันอ่าเลิกดีแห่งแห่งชาวสวนมังคุดหรือทุเรียนหลายๆท่าน ถือวันนี้เอาวันนี้เป็นวันที่ห้าเป็นวันมงคลเป็นวันพระของชาวพุทธเอาวันนี้แหละเป็นเลิกเลิกเลิกที่ดีของชาวสวนของเราแล้วทีนี้เราให้น้ำวันนี้ไปที่ หนึ่งชั่วโมงครึ่งแล้วพรุ่งนี้หรือเมื่อลืนเราจะทำการเปิดตาดอกเราก็ใส่ปุ๋ยสูตรอะไรก็ค่อยมาว่ากันอีกครั้งหนึ่ง
เดี๋ยวค่อยดูอีกทีหนึ่ง
เอ่อค่อยอีกครั้งหนึ่งนะ เอ่อสำหรับวันนี้เราก็อัดน้ำไปเต็มที่ก่อนทีนี้เราจะเว้นไปอีกประมาณสักเจ็ดวันถึงสิบวันดูสภาพอากาศณตอนนั้น อ่าครั้งที่สองเราจะให้น้ำกี่นาทีเราจะลดให้เหลือแค่ยี่สิบนาทีแค่นั้นแหละครับพี่น้อง
อืมก็คือลดให้น้อยลง
ก็ลดให้มันน้อยลงไง
แต่ครั้งแรกนี่เต็มที่เลย
ครั้งแรกก็ให้เต็มที่เลย
อ๋อเป็นเช่นนี้
แล้วทีนี้พรุ่งนี้เราก็มาส่งเสริมการเปิดตาดอกให้เขา
อ่าให้เขาเครียดน่ะ
ก็ เครียดเราก็พยายามพ่นเข้าไปข้างในทรงพุ่มแต่ถ้าเข้าไม่ได้ก็อย่าไปเข้า
อ่า เข้าไม่ได้
ก็ไม่ใช่ว่าไม่ได้ไปฉีดยาแล้วก็มายืนอ้าปากอยู่ตรงนี้ไอ้ไอ้ไอ้พวกยาแมลงมันก็จะตกลงมาใส่ปากเราเราก็อยู่ข้างนอกก็ได้ถ้าเข้าไม่ได้จริงๆใช่ไหมไม่ใช่เขาบอกว่าให้ฉีดในทรงพุ่มท่านก็มายืนฉีดอยู่นี้ยืนอ้าปากอยู่นี้ไม่ได้นะครับทำอย่างนั้นไม่ได้นะครับถูกผิดวิธีนะครับพี่น้อง
น้ำยา
เอา มาดูต้นนี้ สำหรับต้นนี้ท่านก็ดู ดูสังเกตดู
เหี่ยวมากๆเหี่ยวจนถึง
ข้อเหี่ยวไหมครับ ในเมื่อเขาเหี่ยวแล้วสภาพอากาศตอนเช้านี้น้ำค้างมีไม่เยอะ เราจะดูน้ำค้างด้วยนะ เราจะดูน้ำค้างไม่เยอะช่วงวันที่ห้านี้น้ำค้างไม่เยอะเราก็ขึ้นน้ำได้ทันทีอ้าว บางท่านว่าเพิ่งใบทุเรียนเพิ่งได้มาแค่สามสองเดือน
ใส่มังคุด
ท่านว่าจะออกดอกได้ไหมอ้าว มังคุดเหรอโอ้ขอโทษครับพี่น้องส่วนใหญ่ไปสวนมังคุดวันนี้แวบมาสวนมังเอ่อเอ่อส่วนใหญ่ไปสวนทุเรียนวันนี้แวบมาสวนมังคุดก็สับสนหน่อยครับพี่น้อง
อ่า
เอ่อก่อนที่เราจะให้น้ำเราต้องดูใบด้วยนะครับพี่น้องไม่ใช่ให้ไปประเทศอาหรับเอมิเรตส์นะให้มาดูใบคำว่าดูใบทุเรียนของเรานี้มีอายุกี่เดือนแล้วแต่สวนของพ่อน้องไอติมนี้ใบทุใบมังคุดอาจจะไปทุเรียนอีกแล้วมีใบมังคุด ใบมังคุดของเรามีอายุตั้งแต่เขาออกใบมาตั้งแต่เดือนสิงหาสิงหากันยาตุลาพฤศจิกาธันวาเดือนนี้ก็เป็นเดือนที่ห้าแล้วโอกาสที่เขาจะออกดอกมีเยอะมาก พี่น้องอ่ามังคุดของที่สวนเรามีสามสถานะใบนะครับพี่น้อง สถานะใบแรกก็คือไอ้นี้แหละครับพี่น้องรุ่นที่เราจะเอาดอกเขาคือถ้าเขาออกใบมาตั้งแต่เดือนสิงหาก็สี่ห้าเดือนแล้วครับมันจะมีอีกรุ่นหนึ่งรุ่นที่ไม่ออกใบมาเลยเขาอยู่นิ่งๆตั้งแต่เจ็ดแปดเก้าเดือนที่ผ่านมาไม่มีออกใบมาเลยครับไอ้รุ่นนี้แหละรุ่นอันตรายถ้าเราให้น้ำวันนี้ โอกาสที่เขาจะกลายเป็นใบก็ได้หรือจะออกดอกเลยก็มีมันห้าสิบห้าสิบนะครับพี่น้อง พูดง่ายๆว่า ให้น้ำวันนี้ปุ๊บ บางทีเขาแตกไปอ่อนมาเลยก็ได้บางทีเขา ออกดอกมาเลยก็ได้ ไอ้รุ่นนั้นแล้วจะมีอีกรุ่นหนึ่งที่ออกใบมาเพิ่งได้แค่เดือนสองเดือนไอ้รุ่นนี้ไม่มีปัญหาคุณให้น้ำยังไงมันก็ออกใบไม่ได้ออกดอกไม่ได้ครับรุ่นนี้ อ่าเพราะมังคุดเรามีสามสถานะใบนะครับพี่น้อง อ่าส่วนใหญ่มังคุดที่สวนของเรานี้ เป็นสถานะใบที่พร้อมที่จะได้ดอก เราถึงขึ้นน้ำนะครับพี่น้องอ้าว
ตอนนี้แล้วก็พานี่แหละพี่น้องพาพี่น้องมาเรียนรู้เรื่องการให้น้ำทุเรียนเลยเนาะ จากพ่อใหญ่หนวดเขาบอกแล้วเนาะแล้วก็คงจะไม่ได้ แบบละเอียดมากเดี๋ยวก็ติดตามไปเรื่อยๆเพราะช่วงนี้เราเป็นวันที่เราให้ครั้งแรกเนาะแล้วก็จะตามพี่น้องไปตามให้พี่น้องดูเรื่อยๆ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็จะขอจบเพียงเท่านี้แหละเพื่อนๆ ก็นี่แหละ ก็มาดูวันนี้ก็คือให้น้ำครั้งแรกสามารถจะพูดอะไรได้เยอะนะทุกคนขอจบเพียงเท่านี้ อย่าลืมติดตามคลิปใหม่ไปเรื่อยๆนะคลิปนี้สบายดีทุกคน